ในโลกนี้จะมีสักกี่ประเทศที่ผลิตเกลือสมุทรเองได้ ซึ่งนั่นน่าจะถือเป็นความโชคดีของประเทศไทยที่เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่ประเทศเหล่านั้น ทั้งนี้เพราะประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อน มีแดดและลมอันเป็นปัจจัยสำคัญในการทำนาเกลือ อีกทั้งพื้นที่ทำนาเกลือต้องเป็นพื้นที่ติดทะเล เป็นดินเหนียวที่ขังน้ำและตากน้ำได้ อีกทั้งน้ำทะเลควรต้องสะอาด ไม่มีสารตกค้างหรือสิ่งเจือปน และเพราะประเทศไทยมีชายฝั่งทะเลเป็นแนวยาวกว่า 2,600 กิโลเมตร โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนใน จึงเป็นแหล่งทำนาเกลือสมุทรที่สำคัญ จังหวัดชายทะเลในภาคตะวันออกก็พบนาเกลืออยู่ไม่น้อย อย่างที่ตำบลคลองตำหรุ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เคยเป็นแหล่งผลิตเกลือสมุทรที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก ในอดีตที่นั่นเคยมีพื้นที่ทำนาเกลือมากกว่า 2,000 ไร่ แต่บัดนี้พื้นที่การทำนาเกลือเหลือเพียง 5 แปลงเท่านั้น ซึ่งคิดเป็นพื้นที่ราว 250 ไร่ เนื่องจากถูกรุกล้ำด้วยอาคารสิ่งก่อสร้างสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของแรงงานนอกถิ่นที่อพยพเข้ามาทำงานในภาคอุตสาหกรรม ที่คลองตำหรุแห่งนี้ยังมีปราชญ์นาเกลือท่านหนึ่ง อาจารย์บุญรอดทองอยู่ ทั้งชีวิตนอกจากการสอนหนังสือแล้ว การทำนาเกลือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มีความเชี่ยวชาญ เราได้พบกับท่านหลายครั้ง และทุกครั้งท่านจะสอนความรู้เกี่ยวกับนาเกลือให้แก่เรา
เชื้อมันก็จะเค็มพัฒนาไปเรื่อยพอดินเราได้ที่ปั๊บไอ้น้ำในหน้าเชื้อมันเค็มเท่าเกลือพอดี นี่เป็น
ซึ่งทำให้เราทราบว่าฤดูการทำนาเกลือจะเริ่มในช่วงปลายหน้าฝน และสิ้นสุดลงเมื่อหมดหน้าร้อน ซึ่งก็คือระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคม โดยทั่วไป นาเกลือประกอบด้วย 4 ส่วน ได้แก่ วังขังน้ำ นาตากหรือนาประเทียบ นาแผ่หรือนาเชื้อ และนาวางหรือนาปรง โดยขั้นตอนการทำนาเกลือจะเริ่มต้นจากการปรับและอัดบดหน้าดินให้แน่นและเรียบเสมอกัน โดยใช้รถกลิ้งนาหรือไม้กลิ้งนา จากนั้นจึงนำความเข้าใจในการทำงานของความร้อนจากแสงแดดที่ช่วยเผาเร่งให้น้ำทะเลระเหยไป จนเหลือแต่น้ำทะเลที่เข้มข้นและมีความเค็มขึ้นทุกที ชาวนาจะระบายน้ำทะเลเข้ามาพักไว้ที่วังขังน้ำ เพื่อให้ตะกอนและสารแขวนลอยในน้ำตกตะกอน จากนั้นจึงระบายน้ำเข้านาตาก เพื่อตากน้ำให้เข้มข้นขึ้น จากนั้นจึงระบายน้ำเข้าสู่นาแผ่ เพื่อตากน้ำให้เข้มข้นจนใกล้จะได้เกลือ สุดท้ายคือการระบายน้ำจากนาแผ่สู่นาวางเกลือ โดยรอให้เกลือตกผลึกประมาณ 15 วันก็สามารถเก็บเกลือได้ การทำนาเกลือสมุทรนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความชาญฉลาดในการสังเกตธรรมชาติรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นแดด ลม หรือแม้แต่ธรรมชาติและคุณสมบัติของเกลือเอง ทั้งยังต้องมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการทำนาเกลือ โดยอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในการทำนาเกลือ เดิมจะทำขึ้นจากไม้ในท้องถิ่น เช่น รั่ว ที่ใช้ในการซอยเกลือให้แตกออกจากกัน จะทำจากไม้ตะบูน และใช้สลักแทนตะปู เพราะหากใช้เหล็ก เหล็กจะถูกกัดกร่อน ขึ้นสนิมและผุพังได้ง่าย สำหรับอุปกรณ์อื่นในการทำนาเกลือ ยังมีสวก ที่ใช้ช้อนดอกเกลือซึ่งลอยอยู่บนผิวน้ำ เป็นผลผลิตที่เกิดในช่วงวันแรกๆ เมื่อระบายน้ำเข้าสู่นาวางเกลือ ดอกเกลือจะมีความสะอาด บริสุทธิ์ และมีราคาแพงกว่าเกลือชนิดอื่น เมื่อได้เกลือและถึงขั้นตอนรื้อเกลือ ต้องใช้คทาในการแซะเกลือ ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าวัวในการลากเกลือที่ถูกแซะมากองเป็นแถว และใช้คทาโกยเกลือให้กองเป็นพีระมิด เพื่อให้ง่ายต่อการตักเกลือเข้ายุ้ง สำหรับคนทำนาเกลือก็มีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนกัน ที่บ้านแหลมชาวนาเกลือจะไหว้ศาลตาพุก
ที่เวลาชาวนาเขาได้เกลือเนี่ยกระทงแรก เอามากองไว้ตรงเนี้ย เขาก็จะรับขวัญโดยเอาสิ่งของหมากพลูมาไหว้ เพื่อรับขวัญก็เหมือนนาข้าวที่ว่า ได้ข้าวตั้งท้องก็จะรับขวัญข้าว ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ
ส่วนชาวนาเกลือที่ตำบลคลองตำหรุ มักไหว้ด้วยผลไม้ ขนม เหล้า บุหรี่ เมื่อรื้อเกลือรอบแรกเสร็จ โดยจะไหว้เจ้าที่ให้คุ้มครองนาเกลือ และเพื่อให้ได้ผลผลิตเกลือที่ดี อย่างไรก็ตาม เป็นที่สังเกตว่าภูมิปัญญาต่างๆ เหล่านี้กำลังค่อยๆ เลือนหายไป ตามการลดน้อยถอยลงของพื้นที่การทำนาเกลือ นี่คือครั้งแรกของพวกเราที่ได้ทราบว่าที่คลองตำหรุนี่เองคือแหล่งการทำนาเกลือที่สำคัญมาแต่อดีต แต่ภาพที่ปรากฏให้เห็นในวันนี้ต่อสายตาของเราคือ นาเกลือที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่แปลง
แต่ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึก ไม่เสียดายไม่เสียดาย มันเลยความเสียดาย มันเป็นความสูญเสียที่ ไม่อาจจะกลับมาได้อีก
ชาวนาเกลือที่บ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี พยายามปรับตัวเพื่อรักษาราคาเกลือ นาเกลือบางแปลงปรับใช้แผ่นยางรองนา ซึ่งลุงพงษ์ กลั่นกล่อม บอกกับเราว่า เกลือที่ได้จะมีสีขาวสะอาดและราคาดี ส่วนที่สมุทรสงคราม มีศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนการทำนาเกลือ สร้างขึ้นเพื่อให้สังคมไทยเห็นคุณค่าของเกลือทะเล และที่นั่นเองทำให้เรารู้จักประโยชน์ของเกลือในแง่ของอาหารและผลิตภัณฑ์เกลือที่มากมาย และทั้งหมดนี้คือความพยายามของคนในท้องถิ่นที่จะต่ออายุการทำนาเกลือสมุทรให้ยืดยาวออกไป ในรูปแบบที่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลสักเท่าใดนัก ไม่ต่างจากที่คลองตำหรุ ชาวบ้านที่นี่ก็เชื่อว่า ไม่นานนาเกลือคงต้องหมดไปอย่างเป็นที่แน่นอน หากไม่มีใครมองเห็นถึงความสำคัญของการทำนาเกลือสมุทรที่ควรสืบทอดไว้ แม้อาจารย์บุญรอดเอง ในวันนี้ท่านป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย สิ่งที่ท่านฝากไว้คือความห่วงใยในอนาคตของพวกเรา ท่านกล่าวว่าไม่นานทั้งท่านและนาเกลือคงเหลือไว้เป็นเพียงตำนานของชุมชน ขณะที่คนรุ่นหลังอย่างเราคงต้องเวียนว่ายกับกระแสแห่งการพัฒนาที่ค่อยๆพรากภูมิปัญญาอันสูงค่าเหล่านี้ไป และเมื่อถึงเวลานั้นเราจะอยู่กันต่อไปอย่างไร